เกมเริ่มคิกออฟในเวลา 18:05 น.นะครับ เกมเริ่มครับทีมเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดในเสื้อสีชมพูกางเกงขาวนะครับเขี่ยเริ่ม สัญญาณมาครับ อลงกรณ์วิ่งมาปั่นลูกนี้ข้ามกำแพงมีฉลับหน่อยๆครับยังได้ลูกเตะมุมครับขอนแก่น
เตะมุมแรกของเกมนี้เป็นฝั่งของผู้มาเยือนอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดเลยครับ จังหวะมองเราใส่มาตรงนี้เน้นแล้วเลยครับพยายามจะให้มันเสียบเสาเลยครับแต่ว่ายังไปฉลับกำแพงครับ
เป็นอีกหนึ่งคนที่พ้นโทษแบนนะครับ <laughs> โดนแบนไป2เกมครับไม่ได้คุมทีมข้างสนามก็ เป็น2เกมที่ทีมก็แพ้ทั้ง2นัดเลยจังหวะนี้ของโคราชยิงโอ้โห ขวดน้ำกระเด็นครับไม่ตรงกรอบครับลูกยิงของอัมดูอัทาร่า
ทักทายมาทักทายกลับแล้วครับเอามาดูโอ้โหปีนี้ยิงไปแค่ลูกเดียวแล้วครับ จังหวะแลบทางขวาไม่ล้ำหน้าแล้วครับโอ้โหสปีด เร็วเลยครับแล้วดูเฟอร์ทัสโอ้โหเอาหลังรับครับแล้วก็ได้มีจังหวะได้ซัด เสาแรกดูตรงนี้ครับ นี่ครับด้วยซ้ายแต่เฉียวเสาออกไป
เกมก็ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับช่วงต้นเกม ภานุพงศ์ชนกับอามาดูคราวนี้ไม่ล้มทั้งคู่ครับแต่ว่าอามาดูครองบอลได้ให้มาวิลาลุยว่า เดชาจ่ายต่อที่อามาดูตั้งป้อมซ้ายตักมาคาริคาลีน ไม่น่าจะโดนเขาด้วยครับจังหวะสุดท้ายครับโดนผู้เล่นของขอนแก่นนะครับได้ลูกเตะมุม
จังหวะจะยิงของคาริคารี่แล้วครับแต่ว่าเจอทางเอเลฟครับเข้ามาสกรีนตรงนี้จากข้างหลังครับ สุดท้ายโดนเอเลฟออก จังหวะขึ้นทางขวาครับอามาดูเปิดเข้ามาแล้วนี่แหละครับ โอ้โหเดี๋ยวดูสุดท้ายโดนใครครับอามาดูเปิดมา
ไม่ชัดครับแต่มุมกล้องหลังประตูเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนจะโดนคาริคารี่ครับ
ทางพานุพงศ์
ชินทาโร่แปะมาให้เดชาเบิลเข้าจุดโทษแล้วมงลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปไม่ไกลเท่าไหร่ครับลูกมงของอับดุลฮาฟิส
ลอยมาโขกจาก เสาสองเลยครับตรงนี้อับดุลฮาฟิส ดูจังหวะทุ่มมาครับแล้วจังหวะให้ต่อมาที่เดชาเคาะต่อเลยครับจังหวะเดียวแล้วมาจากไหนไม่รู้ครับแต่ว่าเห็นทีวิ่งมาโขกแล้วครับน้ำหนักได้ติดทางอาจจะยังไม่ดีพอครับ
ขึ้นสูงมากนะครับพารากรเนี่ยไม่ทันได้ อลงกรณ์ครับ เล่นกับปานเดชา ตักลูกนี้มีพื้นที่พอสมควรแล้วครับอิซันถึงบอลก่อนแล้วแตะลูกนี้แล้วยิงไม่เหลือครับ1-0ครับโอ้โหโอกาสของอิซันครับมีไม่ต้องเยอะเลยครับ ความเร็วมีและแตะถึงบอลก่อนแล้วยิงลูกนี้โล่งๆเข้าไป 1-0 ครับขอนแก่นออกนำแล้วครับ
วิ่งหาลายมาแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยครับอินเซนเมโล จังหวะเฟิร์ทัสเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็แตะหลบผู้รักษาประตูอย่างพิสารดอกไม้แก้วแล้วก็ยิงนิ่มๆเข้าไปครับแนวรับของทางเจ้าถิ่นเนี่ยตามมาสกัดออกจากเส้นไม่ทันครับ ประตูที่12ของเจ้าตัวครับในฤดูกาลนี้ให้ขอนแก่นครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหเหลือเยอะเลยครับ
เหลือ
ดูสอดลายสวนแล้วดูจังหวะแตะครับหายเลยครับแล้วยิงนิ่มๆเข้าไปครับ แม้ว่าซีซั่นนี้เองเจ้าตัวจะพลาดจุดโทษไปถึง2จาก4ครั้งนะครับแต่ลูก open play แบบนี้ไม่พลาดเลยครับ ยังคงคมกริบเหมือนเดิมครับ ชิงขึ้นนำก่อนแล้วครับทางขอนแก่นยูไนเต็ด
คือกองหลังลอยสูงด้วยแล้วพิสารเองก็ อยู่ต่ำด้วยนะครับก็เลยมีพื้นที่เยอะเลยครับบอลยาวๆของปานเดชาแม่นมากครับ ทิ้งบอลไปที่ว่างแล้วมันไม่ได้พุ่งไปไกลครับอิฟซันเมโลมีความเร็วแต่ถึงบอลก่อนครับ ให้ที่อดิศักดิ์ตั้งป้อมแล้วบรรจงเปิดมาตรงนี้ได้ขึ้นแต่ว่าถึงที่อามาดูล็อกเข้าขวาแล้วยิงฉลับแล้วจะซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหแต่อยู่ที่เอเลฟครับที่ยิงคุมเส้นอยู่ครับ โอ้ตีเสมอไม่ได้โคราช ยังบุกต่อครับเก็บบอลได้หมดเลยครับแถว2ตอนนี้นฤพลครอสไปอีกทีชินนรโมลูกนี้โอ้โหชนคานเต็มๆครับ ไม่ได้ตีเสมอแล้วยังได้อยู่คาริคาริตอกส้นขึ้นอามาดูแป้ก็ยังติดบล็อกยังได้อยู่ชินนโรแตะเบาๆโอ้โหคราวนี้นี่อ่านขาดเลยครับพรากรเอาละครับขอนแก่นไม่เสียประตูแล้วกำลังจะสวนขึ้นมาทิ้งไปให้กับอิฟซันเมโล ขึ้นมาตัวผู้เล่นอาจจะยังน้อยกว่าแต่ว่าพามาตรงนี้ของอิฟซัน ให้มาแต่ว่าข้างบนไม่มีใครครับ ต้องกลับไปตั้งใหม่ โรมูโรคนเดียวเจอโคราช 2-3 คนไม่ผ่านตั้งแต่ตัวแรกครับเสียบอลไปเอาละครับบอลของนครราชสีมาแล้วสวนกลับขึ้นมาสวยเลยครับชินทาโร่เลี้ยงจี้ทางซ้ายมีอามาดูอัทราจับซ้ายแล้วยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับบอลหลุดกรอบออกไป
ทั้ง
ปานเดชา โรมูโร่ครับ เก็บบอลได้เนี่ยแหละครับทางขวามีโล่งๆเลยครับทิ้งมาสวยครับให้กับพารากร แต่พารากรคนเดียวครับ เจอกับอดิศักดิ์แล้วกระชากเข้ากรอบเขตโทษแล้วเปิดมาลูกนี้ 2-0 ครับโอ้โห สุดยอดครับจังหวะนี้ของขอนแก่นต่อบอลกันเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมาจบที่คนเดิมครับอิฟซันเมโลครับ
ประตูที่ 13 ของอิฟซันเมโลในฤดูกาลนี้และนี่เป็นแอสซิสต์แรกของพลากรวอกลางด้วยครับ โอ้โหเท้าความเร็วมาแล้วเอาชนะได้ตรงนี้เปิดมา โล่งๆนะครับอิฟซัน แท็บเข้าไปไม่เหลือครับขอนแก่น หนีเป็น 2-0 ก็ถือว่าสร้างความลำบากให้เจ้าถิ่นมากขึ้นเยอะเลยครับ จังหวะเปลี่ยนแกนมาครับโอ้โหสวิตช์มาทางขวาแล้วดูครับ ดวลกับทางอดิศักดิ์ครับ หายเลยครับโอ้โห คือสปีดต้นเร็วกว่าแล้วเปิดมาตรงนี้ก็ไม่มีใครมาประกบอิฟซันเลยครับ ยกหายไม่กล้าฟาวครับ ข้างในเฉลิมพงษ์ใกล้สุดก็ตามมาไม่ทันครับในการประกบอิฟซันเมโลครับ โอกาสไม่ต้องเปลืองครับทำได้เลยครับอิฟซัน
ตัวเอาไม่อยู่ครับอดิศักดิ์หานเทศตรงนี้เนี่ยถือว่าเสียท่าเลยครับ ก่อนหน้านี้ก็เจอพารากรวัดความเร็วไปทีนึงแล้วครับ คราวนี้หยุดไม่อยู่ครับก็เครดิตส่วนหนึ่งก็ต้องให้พารากรไปเลยครับ อิฟซัน บอลให้มาชินทาโร่ จับบอลแล้วให้อามาดูพลิกได้แล้วเข้าซ้ายหาช่องตัดเข้ากลางลูกนี้ยิงตรงกรอบครั้งแรกในเกมวันนี้ครับลูกยิงของอามาดูครับนาทีที่70
ก็หาเหลี่ยมจนเจอครับต้องพยายามยิงไว้ก่อนครับโหแต่ว่าแนวรับขอนแก่น ปิดมุมกันหมดเลยครับตรงนี้ยิงผ่านมาก็สุดท้ายทำอะไรทางยศพลไม่ได้
แฟนบอลตะโกนบอกให้ขึ้นมากันให้หมดแล้วครับ เปิดเข้ากรอบเขตโทษเสาสองมีแล้วได้มงนี่เซฟได้ครับโอ้โหยศพล2เซฟติดติดกันเลยครับ
พอจะมาตรงกรอบก็มาเรื่อยๆเลยครับทางนครราชสีมาครับเป็นจังหวะมงของอับดุลฮาฟิดเบอราเฮง โอ้สอดมามงอีกแล้วครับครึ่งแรกก็มีจังหวะแบบนี้นะครับแต่ไม่ตรงกรอบ เนี่ยครับแลบมาครับ ทางซ้ายไม่มีใครประกบเลยครับกดลงพื้นตรงนี้แต่ว่าต้องชมทางยศพลเชียงดาแล้วครับ ยืนตำแหน่งดีแล้วก็ปัดออกไปได้โหหวัดเสียวเลยครับตัวซ้ำไม่มีใครครับตรงนี้ จังหวะบอมมาครับณัฐพล
ใช่ครับณัฐพลไม่ได้มองตัวข้างหลังเลยนะครับมองแต่บอลนะครับ มองที่ตัวเปิดแล้วก็มองบอลอย่างเดียวไม่ได้มองตัวประกบที่มาข้างหลังครับ แต่คนนี้ครับ โอ้เซฟจริง
นะครับทางนครราชสีมา
ทุ่มเร็วมาเลยครับดีแลนตักสายลูกนี้ชาลีครับได้โมงโอ้โหเนี่ยนะครับ สิ่งที่นครราชสีมาต้องการแต่ว่าลูกโมงของชาลีครับยังไม่ตรงกรอบครับ
จังหวะเทคเนี่ยทำได้ดีแล้วครับแต่ว่าการยืนในลาย สุดท้ายเนี่ยล้ำหน้าไปครับดูครับ ก็ไม่ตรงกรอบด้วยครับโมงจังหวะนี้ แล้วบอลก็ เปิดมาแล้วล้ำหน้าไป ก่อนหน้านี้อยู่กับ
เปิดทิ้งมาโอ้โหอิฟซันกลางมุ้งรออยู่ทางนู้นครับเพื่อนจ่ายไม่ถึง อามาดูออทาร่า ตักซ้ายคราวนี้ชาลีครับได้มงแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โห น่าได้ประตูสุดๆครับโอ้โหลูกนี้ชาลีครับครับ
โอ้โห สอดขึ้นมาได้โขกอีกแล้วครับชาลีครับ ประตูแรกกับต้นสังกัดใหม่ยังไม่มาครับ
โอ้แล้วไม่มีธงกับผู้ช่วยด้วยครับน่าจะยังอยู่ในลายครับ
ดูครับ
โอ้อันนี้ล้ำครับแต่จังหวะก่อน
ล้ำนะครับ
หน้านี้ไม่ได้ล้ำครับ ตรงนี้ล้ำชัดเจนแต่ว่าก็เป็นจังหวะที่ลุ้นทำประตูพอดีครับนะครับกับลูกเตะมุมที่ได้ เป็นณัฐชัยครับมาเปิดลูกนี้ตรงกลางแล้วขึ้นสุดท้ายไม่ได้ยิงครับเป็นขอนแก่นที่มาเคลียร์ได้ครับปานเดชา
จังหวะนี้ ถือว่าทำได้ดีครับเททิ้งมาก่อน
อีกครั้งหนึ่งครับดีแลนตักโด่งๆชาลีครับได้โหม่งตรงนี้ก็โอ้โหบอลมันเบานะครับตรงกรอบก็จริง
เป็นจังหวะโหม่งที่ ติดติดกันเลยครับของชาลีครับ หาจังหวะโหม่งได้เก่งมากเลยครับแต่ว่าก็สุดท้ายคือมันยังไม่เข้าเป้าพอแล้วครับยังไม่ดีบอล
แล้วเคลียร์ไม่ดีเหมือนกันยังได้อยู่เปิดมาอีกทีนึงก็เอเลฟเคลียร์ไม่ดีครับแล้วต้องแย่งบงกันเป็นชินทาโร่มงได้แล้วเป็นชาลีครับโอ้โหสุดท้ายครับแม่ต้องดูว่าโจชัวกำเมนถึงบอลก่อนหรือเปล่าครับ
สุดท้ายกลายเนี่ยเป็นยิงแล้วมัน หลุดกรอบไปเองแล้วมีเจ็บด้วยทางโจชัวกรมเมน ยกมาครับ สกัดไม่ดีครับเอเลฟแล้วโขกหนุนมาโดยทางชินทาโร่ตรงนี้โอ้โหได้ใส่ครับเดี๋ยวต้องดูจากมุมนี้แหละครับ
โอ้ยิงออกเองครับ
คือยิงแล้วมันเฉือนไปเลยครับกลายเป็นว่าหลุดกรอบไปไกลเลย
กับ โอ้โหโรมูโร่ขยเยกแล้วครับ <laughs> คือน่าสนใจว่าเปลี่ยนตัวของขอนแก่นแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ เลือกใช้โรมูโร่เลยแล้วโมงตรงนี้ชาลีครับติดเซฟอีกแล้วโอ้โห แม่ยศพลเทียงดาครับสุดยอดครับ
จังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าแล้วครับโขกตรงกรอบแต่ก็ยังไปตรงมือทางยศพลปัดไว้ได้ครับ จังหวะนี้ครับดูครับวางมาแล้วโอ้โหหลุดลายมาด้วยครับ
เปิดมาอีกทีหนึ่งคาริซ้ายตรงนี้ก็โอ้โห วิธีตรงกรอบครับแต่ว่าบอลก็ไปฉลับผู้เล่นขอนแก่นครับ
ได้ใส่บริเวณ หัวกะโหลกเลยครับตรงนี้คาริ จังหวะที่โขกสกัดมาก็เมนแล้วดูครับตั้งป้อมคนเดียวเลยโอ้โห
เปิดมาตรงนี้ก็ยังโหม่งได้ครับแถว2เก็บได้ที่คาริซ้ายลูกนี้แต่งเข้าขวาเข้าซ้ายอีกทีหนึ่งจับแล้วเปิดไปเสาไกลเฉลิมพงษ์มงเรียบร้อยครับ เฉลิมพงษ์ขอทีเดียวครับ1-2ครับไล่มาแล้วครับนครราชสีมา
ประตูที่3ของเฉลิมพงษ์ในลีกฤดูกาลนี้ด้วยนะครับเอาจนได้ครับมาในช่วงทดบาดเจ็บครับ ก็ถือว่ายังพอมีฮึดครับทางเจ้าถิ่น ปลุกเร้าอารมณ์แฟนบอลในสนามได้เยอะเลยครับจากการโขกของเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว
โอ้โหเปิดดีมากครับ คาริครับ
เปิดตรงนี้เข้ามาเตะมุมครับ คาริจับตรงนี้ยิงไม่ได้แล้วครับเลือกที่จะหาเหลี่ยมล็อกมาครับ หยอดเข้ามาครับแล้วดูครับโอ้โหไม่มีใครประกบเลยครับใกล้สุดเนี่ยเป็นโชโชกรอมเมนนะครับที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็ขึ้นไม่ถึงบอลแล้วครับโอ้โหมาโถมตรงนี้อัดเข้าไปครับไม่ได้หนีมือทางยศพลมากแต่ระยะมันประชิดเลยครับรับไม่ทัน สะใจเลยครับตรงนี้
คือ
โค้ชโจ
ติจากขวามาอยู่ซ้ายแล้วครับเปิดไปให้กับชาลีครับขึ้นตรงนี้มงเช็ดให้อามาดูอัทราสุดท้ายไม่ได้ยิงครับโอ้โหโจชัวกอมเมนครับ ถึงบอลก่อนครับ แล้ว6 นาทีครบแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินครับคุณอาคมเจริญสุขครับเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับนครราชสีมาเจ้าบ้านเปิดบ้านแพ้ขอนแก่นยูไนเต็ดไป1-2ครับ
ขอนแก่นได้2ประตูจากอิสเมโลนาที 21 และ 58 ครับส่วน นครราชสีมามาได้นาทีที่ 90+2 ในการไล่มา 1-2 แต่ไม่ทันครับ
โอ้ขอนแก่นมีเพิ่มเป็น28คะแนนนะครับแซงนครราชสีมาขึ้นอยู่อันดับ9ของ